สวัสดีจ้ามื้อนี้ bigbowl อยู่สารคามเด้อสิพามากินอัน แกงไข่มดแดงทุกคน มาเด้อ นี่เด้อ แกงไข่มดแดง ใส่หน่อไม้ เราก็ต้องต้องลองชิมไข่มันก่อน อืม อืม แซ่บ แซ่บ แล้วก็ มีตำบักหุ่งกับยำปลาแซลมอนใส่ปลาแดกนัว อืมใส่แนวแท้ พี่ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ เพราะว่าสั่งเขาเอาเผ็ดหน่อย เห็นไหม ผู้ใดพากินอันแซลมอนกับข้าวเหนียวเนี่ย แซ่บ ทำแบบ แซ่บ